มาเริ่มเลยหลังจากการที่เราได้ห่างหายจากวงการลงคลิป ฟรีไฟ ไปนาน ส่วนมากจะได้ลงแค่คลิปตัดอย่างเดียวเพราะว่าไม่มีเวลาเข้าเกมจริงๆ วันนี้มีเวลาแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ ถ้ากดไลค์ไปดูกันล่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องกิจกรรมของเกม ฟรีไฟ นะคะทุกคน สี่แยกนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นช่วงแบบเทศกาล สี่ สี่แยก รถยับ รถเยอะ รถสูงสุด คือเก้าเพชรนะคะทุกคน สิ่งต่อไปที่มีกิจกรรมต่อไป ก็คือไม่ได้พูดเรื่องกิจกรรมนานแล้วก็ลืมการรีวิวกิจกรรมไปเลย ต่อไปรวมกางเกงสุดฮอตหรือสุดป๊อปนั่นเองแต่เราชอบเรียกว่าสุดฮอตนะคะทุกคน กางเกงพวกนี้ก็จะเป็นพวกลายสก๊อตพวกกางเกงช้างใช่ปะอืม กิจกรรมต่อไป หยุดกระแส ไม่ใช่ หยุดกระสุน เก่ง สายลับนักเลงทำเปิดตัวใหม่ อันนี้เป็นปืนนะคะ ปืนกระดาษที่ห่างหายไปนานเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นชุดอุปโอป้าต้อนรับปิดเทอมสุดเท่อันนี้เป็นของสายเติมนะคะทุกคน อันนี้กิจกรรมสี่แยกงั้นเราไปดูกัน นะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูคลิปเราแบบลงคลิปฟรีไฟเยอะๆทุกคนก็ฝากกดตามให้เราด้วย ถ้าปักธงยังเหลือทำการบ้านฟรีกังซุ่ม เดี๋ยวเรารับของก่อนแล้วก็คือไม่ได้เข้าเกมนานนะคะทุกคนได้ท่าปักธงอันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นท่าปักธงเหมือนกันแต่จะแบบมีหลายครั้งก็คือถาวรไม่ถาวรอะไรแบบนี้นะ แต่มันมันที่ จี เอ็ม แจกอะไม่มีถาวรหรอกทุกคน ขอแคปรูปไว้ก่อน ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็บุญและ จี เอ็ม อะอันนี้เข้าเกมมาปุ๊บก็ได้รับอินอะไรแบบนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน ต่อมาภารกิจที่เราต้องทำนะคะ เราอาจจะติดติดขัดขัดนะคะทุกคนเพราะพูดแชทกับเพื่อนที่ชื่อชวิวอยู่ อันนี้เล่นครบสิบนาที อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนของที่เขาแจกก็จะเป็นเหมือนเดิม บูย่าพาร์ทนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอันเดิมทะลุมิตินะคะทุกคน Lucky Royale อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นของหรือกิจกรรมที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย อันนี้ถาวรปะ ถาวรเหรอ ขอดูนะคะทุกคน ว่ามันเป็นถาวรจริงแล้วเหรอ ถาวรจริงไหม จริงอ่ะทุกคนของแท้แท้ไว้เลยอะค่ะ ถาวร แล้วก็ร้านค้าแล้วกันเดี๋ยวขอรับของก่อน อันนี้ห้าสิบเก้าเพชรค่ะทุกคนก็คือของในร้านค้าก็คือถูกมากแต่ละอย่างนะคะทุกคน อันนี้อุ้ยอยากได้ทรงนี้มานานแล้ว อยากได้พวกนี้อะค่ะทุกคนแต่มันต้องใช้ของใช่ปะ มันต้องแลกไหนขอกดไปดูสิ ไม่ไม่เดี๋ยวนะทุกคนมันต้องกดมาที่ Lucky Royale ใช่ปะ ไหนมันทำอันไหนอะถึงจะได้นะทุกคนทำแบบไหนถึงจะ